อยู่ๆก็มีเรื่องให้คุณแม่มือใหม่อย่างแพทริเซีย กู๊ดต้องปวดหัว ซึ่งเจ้าตัวรีบโผล่เข้าแจ้งความแล้วหลังจากถูกมิจฉาชีพนำชื่อบริษัทไปแอบอ้างหลอกลวงประชาชนทำให้มีผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก เข้ามาติดต่อร้องทุกข์กับทางคุณแม่ของนางเอกสาว ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของแพทริเซีย ได้โพสต์ข้อความชี้แจงให้ทราบว่า ตอนนี้แพทเจอมิจฉาชีพแอบอ้างเอาชื่อบริษัทของแพทไปหลอกลวง เรื่องการจัดหานักพากย์ค่ะ ล่าสุดมีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากได้ติดต่อมาทางคุณแม่ด้วยความเข้าใจผิดว่าเป็นบริษัทของเรา แพทขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงว่าแพทและบริษัทไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหานักพากย์ใดๆ เราได้ทำการแจ้งความเป็นที่เรียบร้อย และอยากจะมาขอความช่วยเหลือจากทุกคนไปช่วย report เพจทั้งสอง เพื่อไม่ให้มีใครตกเป็นเหยื่ออีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่ามิจฉาชีพมาทุกรูปแบบจริงๆ ฝากช่วยกด report กันด้วยนะคะ หลังจากนั้นแพทริเซียแชร์อีกโพสต์เป็นรูปหน้าเพจที่นำชื่อบริษัทของตนไปแอบอ้าง ทั้งยังเขียนข้อความอัปเดตว่าเพจมิจฉาชีพทั้งสองเปลี่ยนรูปแล้วค่ะทุกคน แต่ยังเป็นข้อมูลบริษัทแพทอยู่ระวังตัวกันด้วยนะคะ